ความเผ็ดแบบทรมานขึ้นสมองมันต้องยกให้วาซาบิโดนไปทีถึงกับปวดหัวร้อนจากปากลงไปถึงลำคอใครมันจะไปทนได้
สวัสดีครับ ทุกวันเนี่ยที่เขาบอกว่าเงินสามารถหาได้ในอากาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับทุกคนสามารถทำได้ครับอย่างผมเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ภายใน1นาทีครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำยังไงสิ่งที่ผมจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนี่ยข้อมูลนี้มันมีมูลค่าแพงมากเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแจกให้ทุกคนฟรีๆเลยครับทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับและทุกคนก็สามารถทำตามได้เลยครับวันนี้นะครับผมจะมาใช้สัญญาณเทรดจาก Sixy ครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับมาทำให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันแม่นแค่ไหนมาดูกันที่พอร์ตของผมตอนนี้นะครับปั้นมาหลายเดือนครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นครับตอนนี้จะมีเงินอยู่ประมาณ 5,763 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 180,000 บาทไทยครับตอนนี้ผมก็รอสัญญาณในการเข้าเทรดครับเพื่อจะเทรดให้ทุกคนได้ดูครับสัญญาณมาแล้วครับอยู่ที่คู่ GJ ครับสัญญาณตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และในมือถือนะครับแต่ผมเทรดในคอมพิวเตอร์ครับจะได้มองง่ายๆครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสัญญาณ Sixy เนี่ยพัฒนามามากกว่า 5 ปีแล้วครับก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้เราได้เนี่ยเขาผ่าน indicator มาหลายตัวอย่างซับซ้อนครับและยังใช้ AI สมัยใหม่ในการประมวลผลด้วยนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยการคำนวณมันเลยแม่นมากๆครับโอกาสชนะอยู่ที่ 90% เลยนะครับวิธีใช้นะครับเราก็แค่รอลูกศรครับตอนนี้ลูกศรสีแดงนะครับบอกให้เรากดลงครับเราก็สามารถกดลงตามลูกศรได้เลยครับผมลงทุนไม้นี้ 1,500 ดอลลาร์นะครับ ผมเห็นโอกาสในการทำกำไรของไม้นี้นะครับค่อนข้างมั่นใจผมจะซอยไม้เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับผมจะลงไปอีก 1,500 ดอลลาร์ครับจัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับคราวนี้เราก็รอนับถอยหลังอย่างเดียวครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 วินเรียบร้อยครับ กำไรของผมนะครับ 2,585 ดอลลาร์ครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็มีมูลค่าประมาณ 82,000 บาทครับสัญญาณตัวนี้นะครับช่วยให้ผมทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับตอนนี้สัญญาณ Sixy นะครับเปิดให้ทุกคนใช้ฟรีเลยครับไม่ต้องลังเลนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับมีโค้ชมืออาชีพนะครับคอยสอนคุณทุกวันในไลฟ์สดครับและยังสอนประเมินความเสี่ยงในการคำนวณต้นทุนด้วยครับว่ามีทุนเท่าไหร่ควรจะเทรดเท่าไหร่พอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณสามารถใช้สัญญาณตัวนี้เป็นแน่นอนครับจะมือใหม่มือเก่านะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนลงทุนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
คลิปนี้
อะไร
มาเจอกันนี่ต้องวาซาบิไอพริกเผ็ดๆไม่เอาแล้วนี่มันต้องแสบกันทั้งบ้านวาซาบิวาซาบินี่
แล้วสรุปทำอะไร
ใส่ไงใส่อาหารไง
อ๋อ
เนี่ยใส่อาหารก็คือแบบใส่แบบพริกทั่วไปอะแต่พริกมันเผ็ดเกินไป
อ๋อ โอเค
เขาเรียกว่าเผ็ดไม่แสบไอ้นี่แสบกว่า
กราบสวัสดีวันนี้ของ ozrealman ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเดี๋ยวจะแปลความหมายของพ่อให้ฟังพ่อบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะไม่ใช่วันนี้หรอกหลายๆวันและนับจากนี้ไปเรื่อยๆพ่อจะนำวาซาบิอันนี้
ใช่ ใช่
ใส่ในอาหารเกือบทุกอย่างให้ทีม
ใช่
ozrealman กิน
ใช่ เพราะว่าพริกมันเผ็ดเกินไปเราไม่อยากไปทรมานกระเพาะมันแต่นี่หูยอย่าให้พูดเลยมันขึ้น
ถูก เคยลองไหม
ก็ลองแล้วถึงไม่กล้าไงไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นโอ้โหย
เราไม่ชอบ
ก็คือพูดง่ายๆว่าอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อนมันเหมือนของไทยไอ้วาซาบิเนี่ยมันเหมือนกับอะไรวะ
โอเคเราไปติดตามกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้เดี๋ยวรอพ่อคิดออกก่อน
นึกไม่ออกแต่มันเหมือนกับ
อ่ะแล้วที่คุณมาอยู่ในครัวคุณจะทำอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวใส่กับข้าวไงครับ
ใส่กับข้าว
เดี๋ยวเรามาดูใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อจะใส่
ถ้าคุณมาไข่จงไข่เจียวนี่มันเผ็ดมานะ
เฮ้ยพ่อเนี่ยสมอง
เสื้ออันนี้เสื้อสีชมพู
พ่ออ่ะมันต้องมีอะไรที่มันเกล็ดกลมกลืนกลมกลืน
ทำไม ไม่ปกติ
ใช่มันต้องกลมกลืนก็หมายความว่าซดเข้าไปเนี่ยก็คือว่าครั้งแรกอ่ะไม่ต้องอร่อยใช่ป่ะพอแล้วก็
และเมนูแรกก็คือ
เกิดเลย เขียวหวาน
เขียวหวาน
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกลมกลืนขนาดไหน
ฉลาดมากเขียวหวานสีอะไรเขียวหวานสีอะไร
อ้า ว สีเขียว
นี่สีอะไร
สีเขียวเห็นไหมโธ่
ไปดูกัน
ถ้าไม่ใส่ไข่จงไข่เจียวมันก็จะไม่ดีใช่ไหม
และนี่ก็คือแกงเขียวหวานที่พ่อไม่ได้ทำเองเลย
ใช่
ทำไมไม่ทำอ่ะ
ไม่เอามันช้อเราจะมานั่งเคี่ยวกระทงกะทิโอ๊ยร้านเขาแน่นอนกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราอย่าใส่เยอะแล้วกันพ่อหมายถึงว่าอย่าใส่แกงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เข้มข้นไง
อ๋ออ่ะเหลือกินมากเพราะว่าเจ้านี้อร่อย เจ้านี้อร่อย เดี๋ยวกูใส่แล้วนี่ วาซาบิดูกัน ของแท้นะเดี๋ยวคุณจะมาหาว่าไม่จริงเลยเอาอะไรใส่ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ใส่หมดหลอดเหรอ
ไม่หมด
อ๋อ
ครึ่งหลอดโอ้ยโอ้ย
คนให้เข้ากันเลยพ่อ
โอ้ยสีไม่เปลี่ยนแปลงเขียวเหมือนเดิมยังเขียวเหมือนเดิม ดูดิโอ้ยพริกแกงเลยนี่ ดูดิ
ชิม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 
เฮ้ยมันขึ้นช้าว่ะต้องอีก
ช้าเหรองั้นหมดหลอดไปเลย โอ้อันนี้ใหญ่มากเลย
เขียวหวานวาซาบิมาดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ
Later.
แกงดีกว่า เรื่องเก่าอีก โอ้โหแกงเขียวหวานใครวะเนี่ยข้นดีเว้ยเฮ้ย ข้นดีเว้ย ใครวะ โอ้โหแดกไม่ได้เลย หนืดจริงๆจะใส่กะทิเยอะ เผ็ดดีเว้ย
เป็นไร เป็นไร เอ้า เป็นไร อะไรติดคอ อะไรติดคอ ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไม
เอาน้ำไปด้วยน้ำ
ไม่เป็นไร
น้ำ
อะไร อะไรอ่ะ โอ้ยมันเป็นไรมันร้อนหรือเปล่าไม่ใช่เขียวหวานใครทำเนี่ยพ่อโอ้โห ทำไมอ่ะ
พ่อใส่อะไรอ่ะ
เขียวสวายเขียวสวาย
What? เขียวสวายอะไร ใส่ปลาสวายด้วยเหรอ
อะไรหวานมันก็ต้องใส่พริกแกงเนี่ย
นี่อะไรพริกแกงอะไร
อ้าวแล้วนี่ไงเขียวเนี่ย
จะบ้าแล้วไงนี่มันวาซาบิ
อะไรวาซาบิ มันจะวาซาบิได้ไงเขียวหวาน
พ่อกินยังพ่ออะไรพ่อทำ
เป็นไร
โอ้โหขึ้นสมอง
ของพ่อมันอร่อยดิ
อร่อยที่ไหนล่ะ
โอ้โหเนี่ยกะทิข้นเลย
กะทิที่ไหนล่ะวาซาบิ
มึงก็แหม่
แหม่อะไรล่ะทำเป็นปะเนี่ยกับข้าวเนี่ยเอ้าวันหลังทำไม่เป็นมีคนใครบอกไหมว่าพ่อทำกับข้าวอร่อยมีคนเคยบอกไหมฮะมีคนเคยบอกไหม
พ่ออุตส่าห์โชว์
ไม่ต้องเลยวันหลังไม่ต้องโชว์ไปโชว์กับหมูกับหมา บนโต๊ะนี่ไม่ต้องโชว์ ใส่ยังใส่ผิดเลยเขียวหวานนี่มันวาซาบิ
อะไรลองนี่แหละ
ลองนี่แหละเนี่ย นั่นแหละนี่พ่อแค่ลิ้นแตกขูดไปนี่
โอ้ย
นี่ กินกันไป7 คำรวด ดูนี่เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามี
หลอกบนหลอกเลยก็นั่นไงนี่ไง
ไม่เขียว
โอ้ย ตะกี้หน้า
พ่อจะรู้ได้ไงมันคือวาซาบิเพราะกันนึกว่าพริกเขียวหวานนะเนี่ย
อ่านไม่ออกวันหลังเลยมันเขียนว่าขี้ไม่ได้เป็นขี้วะเนี่ยอ่านออกไหมเรียนมั่งไม่เขียนวาซาบิ
ไม่ใช่พริกเขียวหวาน
อ่านให้มันรู้แล้วมั้ง
กูยอมทนโง่เพราะกูต้องการฉลาดแล้วมึงมาด่ากูทำไมเนี่ยกูยอมทนโง่เพราะกูต้องการฉลาดแล้วมึงมาด่ากูทำไมเนี่ยกูยอมทนโง่เพราะกูต้องการฉลาดแล้วมึงมาด่ากูทำไมเนี่ย
พ่อใครเนี่ย
ฮะทำไม
ไม่น่าขายวัวส่งควายเรียนเลย ส่งพริกเขียวหวานก็มาทำได้
กูจะรู้ไหมล่ะว่ามันคือวาซาบิเยี่ยม
อะไร
เอ็งจะบอกแม่นะว่าพ่อทำทั้งหม้ออ่ะ
โอ้โห ยังอีกอ่ะ
เยี่ยมบอกแม่เขานะ
โอ้ยไม่บอกหรอก
รอยเข้าว่ารอยเข้าว่ารอยเข้าว่ารอย
The next day.
พอเขาส่งต่อให้มึง
อะไรวะ
อ้าวมึงจำไม่ได้เลย
ทำไมวะ
ใส่ไส้ดิสังขยา
ใส่เนี่ย
เอาดีๆเอาดีๆอย่าให้เขารู้ดิไม่อาจจากตูดอ่ะก็รู้ดิวะ เอาทุกลูกเลยเหรอ นี่คนดูคาดหวังอะว่ามึงจะใส่ลูกเดียวที่เหลือ3อันมึงแดกหมดเลย
กูเพิ่งตื่น
สมองยังไม่ดี แรงไหม
ตายได้แล้ว
ตายเหรอ แล้วนี่ของเราที่เหลือเรา
โอ้โหแรงมากเลยอะ
ไม่ทำร้านข้าวมายังแม่ทำซาลาเปาไว้
ยังไม่ได้กิน
ชิมดิมากินดิแม่นึ่งซาลาเปาไว้ในซึ้งอ่ะ จ้า นึ่งตั้งแต่เช้าแล้วแกออกไปส่งนะอ้อนอยู่ในซึ้งลองชิมดิ
กินได้เลยเหรอ
กินได้ไอ้บางกินแล้วเมื่อกี้
เหรอ โอ้ทำไมเป็นลูกน้อยจังอ่ะ
เอา จะได้กินได้หลายๆคนไง
ให้กินลูกเดียวเหรอ
เรื่องของพี่พี่จะกินกี่ลูกเรื่องของพี่พี่กินดิ
ทำไมลูกน้อยจังวะ
ก็เคยได้ยินอ่ะลูกน้อยทำรังแต่พอตัว
ไม่เลยเลย เหนื่อยเพื่อน
เอา
ให้กูกินคนเดียวอ่ะ
ก็กินไปสิ
อ้าว
นี่ชอบก็กินเข้าไปแสดงว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ไอ้สัตว์ โอ้ให้เธอรักฉันคนเดียว
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เดี๋ยวนะเอาพี่ลองกินลูกอื่นดูอร่อยไหม เวลากินซาลาเปาต้องกินทั้งลูกอยู่วะ กินทั้งลูก เออ มึงใส่กี่ลูกมึงใส่3ลูกใช่ไหมมึงใส่3ลูกเขาไม่หยิบไอ้ลูกที่มันไม่มีอ่ะ โอ้โห
เฮียว่าอยู่เฮียแม่ใจดีแท้ว่าอยู่
ทำไมเป็นคนดวงดีขนาดนี้วะ
จะให้กูโดนให้ได้ใช่ไหม
เขามี4ลูกเขาใส่ไป3ลูกไอ้ลูกสุดท้ายไม่ได้ใส่แม่งแดกลูกสุดท้ายโอ้โห
เดี๋ยวจะสำลักเลยเฮียเสียดายเปาเลย
ดวงมึงดีจัดเลยอะไรวะพี่
เอากูแต่เช้าเลยเดี๋ยวนะกูสำลักเลย
ไม่ได้โม้
มึงอย่าไปเล่นกับเขานะคนสวยคนสุรินทร์เนี่ยมึงดูของเขาดิ
2 นัดตายป่ะ2 นัด
ไม่เข้า ถูกไม่เข้า
กูก็ยืนงงอยู่ว่าทำไมเขากินชิวจังวะปกติเขาแพ้วาซาบินะ
เคยได้ยินเหรอลูก
กูยังว่าอยู่ไอ้เหี้ยให้กูกินแล้วก็ยืนดูกูเนาะว่าจะมีอะไร โอ้ย มึงมีหูโลกในตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยตดได้ตลอดเวลา
มีกิน
ไอ้เหี้ย
ของไม่ได้มึงจะเปิดทำไมเนี่ย
เอาอะไร เมซอน
ชาเขียว
เอาอะไร
หวานไหม
เอาอะไร
หวานเท่าไหร่
มึงรู้ไหมเสื้อมันยืด
ถูกต้อง
หวานเท่าไหร่
จะมีกระดุม
หวานเท่าไหร่
หวานปกติ
โอเค
ชาเขียวปั้นหวานปกติ
โอเคโอเค
ปกติ
ได้
มึงจะให้กูออกทำไมร้อน
คนเดินเอาอะไรคนเดินเอาอะไร
อะไร
โอเค
มึงไลน์ไปแล้วกันกูร้อน
จำได้
ชาเขียวปั้น
โอเค
เฮ้ยพี่น้องอ่ะ
ไอ้เฮียนั่นมันห้องน้ำมันไม่ซ้อนทางนี้
ตรงนั้นน่ะเห็นเขามีงาน
ใช่อย่างนี้ บางนี่เราสามารถฝากเขาปั่นวาซาบิ
ไม่ได้
เราต้องมาใส่เอง
เขาใส่เครื่องไง
ใช่ไหม
เขาต้องล้างเครื่อง
อ๋อเราไปใส่เองเนาะใส่วาซาบิให้พี่ชาติเดี๋ยวบาง
ใช่
เหมือนที่มึงโดนในเขียวหวานอะ
ทำได้นะเดี๋ยวเราออกตังค์3 ล้านเปิดอเมซอนเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวเขาดราม่า
รอฉันรอเธออยู่
มิกให้คุณชูหน่อยเอาอร่อยอร่อยเนื้อสีเดียวกันเลยวะพุทธคุณสุดยอดเนื้อนี้เขาหากันให้ฟัก
ของดีเฮียเก็บไว้นะครับ
เขาต้องดูที่บล็อก
บล็อกเหรอบ
ล็อกตัด เขาต้องดูที่ตัวตัดเท่านั้น จะแท้จะเทียมแล้วก็ดูตัว
ใส่ในหลอดด้วยใส่ในน้ำด้วย ยัดในหลอดปื๊ดเดียวอะสะใจชื่นใจ
ไม่ต้องห่วงโรงพยาบาลอยู่ข้างหลัง โรงพยาบาลอยู่
วาซาบิเข้าสมองไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหม
เขาจะฉลาดขึ้น นี่ชิมก่อนด้วย
ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลยนะต้องใส่เพิ่มเข้าไป มันจะดูดขึ้นเปล่าวะโดนไหมคิดว่าจะโดนไหมในหลอด ต้องเอาออกเหรอหรือไงพริก
กูจะโดนแทนแล้วเนี่ย
ในสองไวหลอด
ตันอะให้สัมผัสหลอด หนัก
โอ้ยหลอดหนักโคตรเงาตะกุด
พุทธคุณทั้งปวง
วาซาบิล้วนๆหมดเลยเหรอ
หมดดิ
เยี่ยหมด
เก็บไว้ทำไมเล่า จะไปแกล้งคนอื่นอีกเหรอ
เออเก็บไว้
นี่นะสวยด้วยนะ
เต็ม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 
ปิ้ง ไปดีกว่า เดี๋ยวถือไปดี
เออถือไปเลย
บอกว่าของพี่มันได้ทีหลัง
โหกันอะ
ยืนเล่นนี้อะไร ไม่ร้อนเหรอ
เอามึงจะเปิดกระจกหรือจะเปิดอะไรกันแน่เนี่ย
ของพี่ชาติอยู่นี่
เอสเปรสโซ่
ของมึงทำช้าสุดเลย
เขียวของไอ้เยลแป๊บนึงนะเดี๋ยวสอดให้หลอดให้
ของเฮียล่ะหนู
ไอ้เหี้ยมึงปั่นมึงไม่บอกให้เขาเอากาแฟนี่วะน้ำแข็งอ่ะมันอุดหลอด
โดนกูเปียก
ไอ้เหี้ย
กาแฟ
โอเค
นี่
อ๋อ
หลอดป่ะ
ไอ้เหี้ยมีหลอดใหม่ไหม
ทำไมอ่ะ
น้ำแข็งถ้าไม่ตันหลอด
อ๋อดูดให้มันขึ้นดิ
มันแข็งไอ้เหี้ย
มันดูดมัน
มึงไม่เอาหลอด
พี่ก็ดูดจากตูดดิดึงตูดขึ้นมาแล้วก็ดูดดิ
แม่ง
ต้องสั่งผมก็ปล่อยเขาเร่งให้เขาเร่ง
ก้อนใหญ่อะเนี่ย ของเยียวนะแป๊บนึงนะ
ขึ้นสมองขึ้นสมองมันเย็นมันเย็น มันเย็นมันเย็นน้ำแข็งขึ้นสมองน้ำแข็งน้ำแข็ง บอกอยากกินเยอะไง ดูดน้ำแข็งเร็วเกิน กินน้ำปั่นแค่ค่อยกินแรงเรา กินน้ำปั่นเขาไม่ให้กินแรง
จะตาย
อร่อยเฉย
แรงจะได้ที่ผายมัน
เย็นเหรอ เย็นเย็น เดี๋ยวเปล่านะ
ไม่มี
เฮ้ยสำรานอยู่ห้องน้ำใช่ปะเดินมาให้มันซ้ำต่อ
ไม่มี เนี่ยกิน หลังจะได้จำ
เฮ้ยคนเขาชอบบอกพี่ชาติแสดง แสดงอะไร เป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยนะ ถึงไม่ทัน นึกถึงปลาแซลมอนเลยอ่ะ
ตายยังขี่
มึงไม่เอาปลาแซลมอนไปด้วยอ่ะ
อยากกินปลาแซลมอนเลยเหรอ
เออ
ยัง
ขนาดคนไม่แพ้
ยังเหลืออยู่ในแก้วปะยังเหลืออยู่ปะ
กูว่า
ไม่เป็นไร
แต่ว่าเหมือนพี่ชาติรูดกับหมดเลย
หรอ
ยังไงก็แสบ
ไม่กูว่าทำไมน้ำแข็งมันดูดไม่ขึ้น
อ๋อเดี๋ยวน้ำแข็งโชกเต็มหลอดเลยเหรอ
โอ้โหเหี้ย
พี่ชาติมันก็น่าร้องอยู่แหละมันใส่หมดหลอดอ่ะ
โอ้ เหี้ย โอ้แม่
แสบคอเลยสัตว์
เขียวปั้นเลยออกมาอ้วกกูนึกว่าน้ำย้อยย้อนออกมา
เดี๋ยวน้ำคนเขาบอกพี่เล่นคันก็โกหกคันไม่จริง
คันไม่จริงหรอก ไอ้เหี้ยไม่เคยเล่นจริงอยู่แล้ว โอ้ยสัตว์มีปลาแซลมอนไหม
หิวเลยเหรอ
หิวเลย
ปวดเหรอได้ปวดเลย
เออปูอัดก็ได้มีปูอัดไหม
สำรานไปขี้แน่เลยว่ะ
มันหมดยังอ่ะมันหมดแล้วดิ
ใส่อีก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 
เดี๋ยวแสบตา
ทำหน้าปกติมาแล้วทำหน้าปกติ
ปกติ
ทำหน้าปกติเพื่อนมาแล้วบอกชาเขียวอร่อยดื่มมาเขียวแล้วอร่อย ไม่ได้ซื้อน้ำให้พี่อ่ะไม่ได้ซื้อให้พี่ที่พี่สั่งอ่ะ
เอาไม่ซื้อให้พี่
กินกับพี่ชาติก่อนได้ไหม
แบ่ง
ซื้อไม่กินแล้ว
กินกับพี่ชาติก่อนนะ
เฮ้ยอร่อยว่ะหวานน้อย
ชาเขียวปั่นชอบกินป่ะ
ไม่ค่อยชอบกินอ้วน
บ้าชาเขียวเขากินแล้วสุขภาพดี
กินแล้วน้ำหนักขึ้น
บ้าไม่จริงไม่จริงไม่ใช่บัง
เงี้ยมา
กินกับพี่ชาติไปเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อให้
ทำไมมึงใจดำเลย
ผมใจดำอยู่แล้วเพราะว่าผมแกล้งพี่
ดูใจดำแต่ฉันหวังดี
ขาไม่กินแล้วกูยังไปนะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งติดข้างใน
ดูทางนี้ดิย้อนไป กัดน้ำแข็งด้วยกัดน้ำแข็งที่หลอดอ่ะกัดน้ำแข็งที่หลอดด้วยน่าจะน้ำแข็งแข็งอ่ะ
ไปไหนไปไหน ทำไมไม่ชอบกินชาเขียวอ่ะ
ชาเขียวไหมชาเขียวมันอร่อยเหรอ
ลบ
อร่อยเหรอ
เป็นไร เป็นไรเผ็ดเหรอ
ซ่า
อ๋อใส่โซดาด้วยเหรอ
ซ่าเสียแล้ว
เขาไม่ใส่โซดาสิง
มีน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่ากินได้หมดเลยแก้วนะ
เฮ้ยแจกเถอะ ไปใครจะกินต่อ
กินเลยกินไปกินเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
A few moments later.
วาซาบิ
ทำอะไร
มันหลับ
ทำอะไรอ๋อป้ายตาได้เลย
ปาก
หน้าเป็นกระต้องมันอ้าปากรอเลย
ใช่ปากไง
ลิ้นกระดิกด้วยลิ้นเกี่ยวลานมาเดี๋ยวเว้ย
ไอ้เหี้ย นั่งนอนสบาย
ไหนบอกนอนเตียงนี้ไงเปิดพัดลมจะมีเหี้ยอะไรแล้วมานอนเตียงนี้ อีเวน
บ่นง่วงนอน
นี่มึงไม่หมดอีกเหรอเนี่ย มึงหยอดไปกี่หลอดแล้วเนี่ย
แล้วอ้าปากทำไมอ่ะมึงนี่อะไรมาจ่อปากทำมันอ้าหมด
กูว่าอมหมด
อกอีแป้นจะแตก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แวะมากินมีภารกิจให้ทำ
อันนี้คืออะไรนะเกี๊ยวปลาอะไรนะเกี๊ยวปลาปิง
เขาเปลี่ยนแล้วก็ทำเองแล้ว
เป็นไทยร้านลูกชิ้นปลา
นี่ เดี๋ยวฝากเลยนะหมี่แห้งของพี่หน่องอ่ะใส่วาซาบิ
ยัดในเกี๊ยวให้พี่หน่อย
ยัดไปในเกี๊ยว
ขอนจุกๆเอาหมู
ใส่เยอะๆเลยนะใส่เยอะๆเลยนะใส่ไปเยอะเลยนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
คลุกไปในบะหมี่ด้วยป่ะ
จะบ้าหรือไง
ไม่เอา
ไม่ต้องนะเกี๊ยว
เดี๋ยวในบะหมี่มันจะมี
โอเคโอเคสำราญแจกอะไรวะ
สั่งลีโอไปแล้ว2 ขวดสั่งลีโอไปแล้ว2 ขวด
ฝากใส่ในเกี๊ยวด้วยนะ
นี่ไงมายัดเอาเลย
ไม่ใช่เกี๊ยวที่รวมอ่ะที่มี30 ลูกอ่ะ ใส่ไปในเกี๊ยวรวมด้วยสัก5 ลูก สัก5 ลูกนะแรนดอม
ได้
เออไม่รู้ไปเผื่อใครโดน
ใส่เอียงไว้ก่อน
โอเคเยอะๆนะ
ได้เลย
เยอะๆนะโอเค นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คนบอกมากินตามเยอะอร่อยมากร้านนี้มาชิมได้ระวังโดนวาซาบิแล้วกัน โอเค นั่นแหละ
ติดนิ้วหมดแล้ว
โยนใส่นี่
ต้องเช็ดออกก่อน
โอเคเก็บงานด้วยโอ้โห เนียนเป๊ะโอเค พี่รันไปสั่งอะไรเบียร์ลีโอเขาตอนไหนเขาบอก ไปสั่งเบียร์ลีโอเขาเหรอ
สั่งไปเมื่อวาน
เขาขายบะหมี่นะ พี่ไม่เกรงใจเขาเลยลูกค้าก็เยอะไปสั่งเบียร์ลีโอ เป็นคนยังไงเนี่ย
คนอย่างนี้
ไม่เป็น
วันนี้สนุกกูกินก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลยนี่หว่า
เออใช่
รู้ไหมว่าถ้าไม่ได้มาด้วยกันไปทำอย่างเงี้ยร้านอื่นเขาด่าพ่อแล้ว
ใช่
พ่อมึงใจสัตว์
บะหมี่อ๋อบะหมี่เส้นแบน
เฮ้ยของพี่อะไรลูกเหรอ
พิเศษเหรอเนี่ยพิเศษเลย
ไม่รู้จักกันเขาแถมให้พี่น้องอ่ะกันได้เยอะตลอดอ่ะสุดยอดรู้จักกันไง
ญี่ปุ่น
แต่ยังชอบเส้นบะหมี่ที่นี่มาก
เขาชอบบะหมี่กลมมากกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าหมี่อะไร
บะหมี่แบน
แล้วไอ้บะหมี่แห้งบะหมี่เกี๊ยวนั่นอีกอย่างนึงใช่ปะ
เปิดโลกมากเลยอ่ะพี่น้องที่น้องทำน้ำจิ้มให้วันนั้นอร่อย
หรอ
อร่อยกว่าอันนี้
จิ้มอะไรวะ
เอาพี่ยังไม่กินหรอวันนั้นน้ำจิ้มเกี๊ยว
อ๋อ ไม่ได้กิน
อร่อยนะพี่ อ้าว อ้าว
เป็นไร เป็นไร เป็นไร
พูดนึกว่าใครกินโต๊ะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเป็นไร
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นสมองเหรอ
กินน้ำก่อนเป็นไร
อะไร
สำลักสำลัก
สำลักความสุขจนล้น
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
โอ้โหแต่ว่าใส่เยอะจริงว่ะ
เฮ้ยเอาดีเป็นอะไร
แม่ค้าใส่หมดกล่องเลยป่าวะ
เยอะ
ใช้สูตรใหม่เหรอ
ไม่เหรอ
สูตรใหม่เหรอ
น้ำตามา
มีเพิ่มแตกตื่นทางร้านแล้วเขาเลย
น้ำตามาเหรอเป็นไรอ่ะ
อร่อยอะดิน้ำตาไหล
อร่อยแบบตื้นตันใจ
อ๋อ น้ำตามาเลยว่ะ
เขากินต่อได้นะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
กินต่อได้เลยว่ะไม่ได้เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะอ๋อโอเคโอเคถ้าเมื่อกี้ตกใจไงว่าเป็นอะไรวะ
นึกว่าเป็นไร
พี่เขามองไปพี่เขายิ้มใหญ่เลย
เดี๋ยว
30 ลูกไง
มึงสั่งสูตรเดียวกันมาทั้ง30 ลูกกันมาเลย แม่ไม่ไหวนะ
เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้สัส
กูกลัวเหมือนกันว่ะกูไม่กล้าจิ้มเลย
ทำไมมัน เอ้า
ซ้ำเหรอซ้ำเหรอ
เป็นอะไร
วิ่งมาสุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปถามแม่ค้ากันนะว่าสนใจอะไร
ใส่วาซาบิ
ฮะ
ใส่วาซาบิ
เราต้องเก็บอาการด้วยคนแตกตื่น
ผมไม่รู้อ่ะในเนี้ยมีทุกลูกหรือเปล่าแต่ผมบอกเลย
พูดอย่างนี้มีทุกลูก
ในเนี้ยมี
เอาเหี้ยแล้วเอาไปผมไม่กินกลับไปนู่นแล้ว
ลองกินดูแต่ผมไม่รู้ลูกไหน
เอาว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันอร่อยนะเว้ย
อร่อยใช่ไหม
เอออร่อยเฉยเหมือนมึงกินอาหารทะเลกับ
อ๋อวาซาบิใช่ไหม
จิ้มวาซาบิอ่ะเออสดชื่น
ลองอีกลูกนี้มีเปล่า
ไม่น่ามีแล้วมั้ง ไม่มีหรอก
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
ในชามไม่พี่ไม่มี
อ๋อ
หนักเลยลูกนี้ ลูกนี้เยอะสุดเลย
เหี้ยคนบ้าอะไรกินไปร้องไห้ไป เหี้ยตาแดง
แต่ว่า ร้านนี้อร่อย
ตาแดงกำเลยอ่ะอร่อยสุดอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ร้อน
อร่อย
ร้อน
อร่อย
ร้อนไหมร้อนไง
อร่อย
อ่ะพี่หน่องหนูว่าเนี่ย30 ลูกเนี่ยน่าจะใช่หมดเลย
ไม่อันนี้คือดวง อันนี้ผมจะบอกเลยนะว่ามันคือ1 ใน 3 กินให้ดี
เหรอ
คือสามน่ะมี
1 ใน 3ไง
อากาศ
ก็แปลว่า10 ลูกมี
มึงสั่งใส่10 ลูกเลยเหรอ
30 ลูกจะมี10 ลูกอ่ะลองกินดู
โอ้ยเหี้ย
จริงเหรอ
No
random
มึงทำเพื่ออะไร
ผมอยาก random
มึงทำทำไม
วัดดวงวัดดวงอย่าบอกเอาลูกแรกเจอเลย
รอดรอด
พิมพ์นาลองกินดิ
นี่กูกินดีกว่านี้ไหม
ไม่วัดไปเลย
ห้ามดูเว้ย
โดนเหรอ
ไม่โดน โดนปะ
โดนไอ้สัตว์ลูกที่จังวะ ไอ้เหี้ยสี่ลูก
บอกให้ถูกหวยมั้งเนี่ยวันเนี้ยพิมพ์นานลองเนี่ย
อย่าดูสิมึงกินเข้าไปเลย
มันไม่ทันแล้วดูมันก็ไม่ทันแล้ว
เอาเลย มันโดน
คนนี้เขาเล่นของไม่ไปโดนได้ไงอ่ะซาลาเปามี4
คนนี้แม่ง
ลูกอะใส่3 ลูกอะยังไม่โดนเลย
เฮ้ย ชนแก้ว
ยังไม่โดนสักทีนะพี่มรานอ่ะกินไปหลายลูกอ่ะ
เฮ้ยของเขมรใช้ไม่ได้สุริน
กินไป 5-6 ลูกอ่ะ
ของสุรินทร์ใช้ไม่ได้แล้วที่เนี่ย
<laughs> เป็นอะไรเป็นอะไร ไม่มี ไม่มี
ไม่ได้ใส่
ไม่มีไม่มีมันเขียวผัก
เพื่อน เพื่อนอะไรเพื่อน มันอร่อยใช่ไหม บอกเรามาดิอร่อยไหม
พี่ทำเนียนจัด
เจ้มจน
เนียน
เนียนจัดเลยอะ
แน่เอ้ยทำเหมือนวะ โดนเหมือนคน
ไม่มีใช่ไหมแกล้งใช่ไหมมีเหรอ ไหนอ้าปากได้เขียวๆเลย เขียว
อืม
กิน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 
happy
กินกินกิน
กิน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 อร่อยอร่อย
เสียของเสียของ ไปไหน อ้าวซึมเศร้าเลยเพื่อนกู
ไปไหน bye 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 อะไร
bye bye เห รอ bye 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 กลับ ไป
bye bye เพื่อน มันกินไม่ได้จริงๆนะวาซาบิ
สำรานไม่ชอบ
เริ่มมาไม่เข้าวาซาบิ
ไอโอกินวาซาบิได้
ผมกินได้อยู่
กูเห็นมันกินเป็นขนมเลย
โอ้ยไม่ใช่ละขนมก็ไม่ใช่ละ
อาการน่าเป็นห่วง
อ้าวลีโอมันยังไม่มาเหรอ ลีโออ่ะ ซึมเศร้าเลยเพื่อนกูวาซาบิอยู่ใช่ป่ะ
อยู่
บีบใส่ตาพี่น้องกันนะ
บีบใส่ตาเอาปะ
เพื่อยืนยันนะครับว่านี่คือวาซาบิแท้
บีบใส่ตาพี่ร้าน
ไม่ใส่ปากใส่ตา
มึงจะหยอดกันเลยเหรอ
ใส่ตาอย่างเดียว
มันไม่ใช่ยาหยอดตามา
ใส่จมูกก็ได้ใส่จมูกก็ได้
ตกลงนี่คุณแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย
แย่งกันแย่งกัน
เพราะปกติร้านน้องผมนี่อร่อยทุกอย่าง
อร่อยอร่อยถึงใส่วาซาบิยังอร่อยเลย
วันนั้นมาถามเกี๊ยวปลาหมดไหมหมดบะหมี่อ่ะหมดก็เลยเอาตะเกียบมากินที่บ้าน
อ๋อ
อร่อย
เป็นปวกไงวะ
อร่อยสุดๆโอ้โห
มันเป็นปวกไงวะ
ครับ
ปลาลิงตะเกียบ
แขกคายทิ้งเสียดายของ
ก็ฝาก
เออ คนอื่นเขากินหมดเนี่ยใครทิ้งอ่ะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่
แล้วกูกินไม่ได้
ทุเรศ
เอากูเล่นทำไม เอากูกินไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสำหรับอะไรนะที่มึงบอกปลาลูกชิ้นปิ้งเหรอ
ไม่ใช่
ไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไทยรัฐเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นไทยรัฐเลยนะ
ไทยรัฐลูกชิ้นปลา
เดี๋ยวคนตามมากินเดี๋ยวคนตามมากิน
ไทยรัฐลูกชิ้นปลานะครับอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ถ้าบอกใส่วาซาบิก็ให้เอามาเองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวใส่ให้
เอามาเองนะเอามาเองนะฮะ
ไม่หรอกที่จริงอยากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็หิ้วมาเอง
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ฮะ
ซึม
หลุด
อยู่ที่เดิมอยู่
ถ้าบอกใส่วาซาบิก็ให้เอามาเองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวใส่ให้
เอามาเองนะเอามาเองนะฮะ
ผมเจอไปลูกหนึ่งมันยังซึมเลย
โดนไปสองสามลูกแล้วหลุดแล้วเนี่ย หมดยังเนี่ยหมดแล้วมั้ง
สั่ง น้ำจิ้มได้นะใครกินเกี๊ยวอ่ะ
มีสูตรใหม่นะครับ
งงดิ
นี่น้ำสดใหม่นี่อร่อยมากนะ
น้ำจิ้มอ่ะ
น้องทำด้วยความตั้งใจเจอกันได้ที่ไพรัตลูกชิ้นปลา
เราตั้งใจมาแก้ชื่อร้านให้ใหม่เลยนะ
ถ่ายหน้าร้านเขาไว้แล้วเดี๋ยวเขาโทรมาหาได้
ใช่